ลายมือคู่นี้ดีทั้งคู่แต่เป็นฝ่ามือของคนละคน ฝั่งซ้ายจะเป็นลายมือของคนที่ทำงานประจำเพราะจะมีเส้นวาสนาสวยยาวชัดเด่นมากเลย ส่วนมือด้านขวานะคะ จะเป็นลายมือของเจ้าของธุรกิจ เป็นผู้ทำการค้านะคะทำธุรกิจเป็นนักลงทุน โดยที่ก็จะมีความโดดเด่นก็คือเส้นวาสนาชัด แต่จะมีเส้นพุทธชัด และบนเนินพุทธก็มีเส้นพุทธอีกหลายเส้น นี่คือลักษณะเด่นของคนที่จะทำธุรกิจแล้วเจริญรุ่งเรือง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ลงทุนน้อยได้กำไรมากนะคะสามารถที่จะหาเงินได้จากการค้าขายการลงทุน การเจรจาการติดต่อ ก็จะมีเส้นพุทธที่สวยงามนะคะ และบนเนินพุทธใต้นิ้วนาง ก็จะมีเส้นพุทธอีกหลาย ๆ เส้น นั่นหมายความว่าสามารถที่จะทำธุรกิจได้หลายแขนงหลายสาขานะคะมีทั้งธุรกิจหลักธุรกิจย่อยธุรกิจที่มีการขยายสาขาไปมากมาย จะเห็นได้ว่ามีเส้นพุทธมากมายนะคะ แต่ในมือด้านซ้ายก็มีเส้นพุทธด้วยเหมือนกัน แต่เส้นพุทธก็ยังไม่ชัดเท่ากับฝ่ามือด้านขวานะคะ แต่ที่โดดเด่นข้อแตกต่างระหว่างคนที่ทำงานประจำกับคนที่จะมีอาชีพเป็นนักธุรกิจหรืออาชีพค้าขายนะคะ ก็คือการที่ระหว่างเส้นวาสนากับเส้นพุทธนะคะ อันไหนที่โดดเด่นมากกว่ากัน ในมือด้านซ้ายเส้นวาสนาโดดเด่นมากๆ ส่วนเส้นพุทธนะคะ มีบ้างเล็กๆน้อยๆ นี่คือลายมือของคนที่มีวิชาชีพนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สามารถที่จะทำงานประจำหรืองานที่ใช้วิชาชีพให้มั่นคง ก้าวหน้า รุ่งเรืองทำได้ยืนยาวทำไปได้จนถึงเกษียณเลยนะคะ และนี่ก็คือลายมือของนายแพทย์นะคะ มีวิชาชีพที่สามารถที่จะทำงานได้อย่างยืนยาวยาวนานในวิชาชีพแพทย์นั่นเองนะคะ แต่ในลายมือนี้ก็มีเส้นพุทธด้วย นั่นหมายถึงการที่จะมีทักษะในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะเส้นพุทธนะคะ หมายถึงการสื่อสาร การพูดจาพูดเป็นเงินเป็นทอง พูดให้ถูกใจคน พูดโน้มน้าวจิตใจคนได้ นี่คือความโดดเด่นของเส้นพุทธนะคะ แต่ในมือด้านขวาคนที่ทำธุรกิจนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศ เส้นพุธเขาจะ มาจากเส้นวาสนานะคะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแล้วก็มีความชัดเจนเข้มข้นดีมากเลยนะคะนั่นหมายความว่าเขาจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในสายงานอาชีพนะคะแล้วยังเป็นคนที่สามารถที่จะ ลงทุนแล้วทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเอาเป็นว่าคนที่มีเส้นวาสนาที่สวยงามบวกกับเส้นพุทธที่สวยงามจะเป็นคนที่สามารถที่จะทำธุรกิจได้อย่างยืนยาวยั่งยืนนะคะทำแล้วเจริญรุ่งเรือง ลงทุนน้อยได้กำไรมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารเจรจาโน้มน้าวจิตใจคนพูดค้าพูดขายได้เก่งนะคะพูดเป็นเงินเป็นทองและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเป็นเส้นที่สำคัญก็คือเส้นอาทิตย์ในมือข้างขวาเส้นอาทิตย์ก็มาจากเส้นวาสนาด้วยเช่นเดียวกันแล้วยังแตกแขนงออกไปหลายจุดนะคะซึ่งคนที่มีเส้นลักษณะแบบนี้มันคล้ายๆกับการเป็นตรีศูลด้วยเหมือนกันเป็นเหมือนสามง่ามนะคะนั่นหมายความว่าเป็นลายมือของคนที่โชคดีมีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองมีโชคลาภนะคะทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีดวงคนอุปถัมภ์สนับสนุนส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นบุญบารมีเก่าหรือผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุนส่งเสริมนะคะทำให้ธุรกิจการค้าการขายการลงทุนของเขานั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะเงินทองสะพัดคล่องตัวหมุนเงินได้อย่างคล่องตัวราบรื่นแล้วก็สามารถที่จะทำให้ทรัพย์สินเงินทองมันเจริญรุ่งเรืองงอกงามนะคะนอกจากนี้ในมือข้างขวาก็ยังมีเส้นค้ำ มาจากเนินจันทร์นะคะเส้นจากเนินจันทร์ก็มีเส้นจากเนินอังคารสูงก็มีซึ่งเส้นเหล่านี้เนี่ยเป็นเส้นสนับสนุนเส้นส่งเสริมนะคะที่จะส่งผลทำให้การทำธุรกิจการงานหรือค้าขายของเขาเนี่ยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากบุคคลภายนอกซึ่งเขาอาจจะมี connection นะคะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีมี power หรือเป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นนักการเมืองนะคะ ที่จะช่วยเอื้ออำนวยสนับสนุนส่งเสริมผลักดันเขาให้ทำธุรกิจได้อย่างเจริญรุ่งเรืองได้อย่างก้าวหน้าได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะคะก็มีดวงคนสนับสนุนจากภายนอกครอบครัวนะคะส่วนในมือด้านซ้ายจะเห็นได้ว่า ความโดดเด่นของเส้นอาทิตย์ก็ชัดนะคะและยังมีสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนนะคะอยู่บนเนินอาทิตย์ด้วย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ดีงามมากเลยเป็นสัญลักษณ์มงคลนะคะสำหรับสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนใน วิชาหัตถศาสตร์ของฮินดูนะคะ อินเดียเนี่ยปลาเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงความ ร่ำรวยนะคะ ชื่อเสียงเงินทอง ทรัพย์สิน ดังนั้นเมื่อสัญลักษณ์ปลาตะเพียนอยู่บนเนินอาทิตย์ ซึ่งเป็นเนิน ที่ดี เป็นเนินแห่งเกียรติยศ ชื่อเสียง ผู้นำแล้วก็โชคลาภนะคะ ก็จะส่งผลทำให้เจ้าของมือที่มีสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนอยู่บนเนินอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีหน้ามีตาในสังคมได้รับการเคารพยกย่องจากคนในสังคมหรือคนในที่ทำงานหรือคนแวดล้อมรอบข้าง และก็ยังสามารถที่จะ หาเงินหาทองหาชื่อเสียงนะคะจากเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองนะคะ ดังนั้นถือได้ว่า ใครที่มีสัญลักษณ์นี้เนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลทำให้การงานที่เขาทำเนี่ยเป็นงานที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เป็นงานที่มีชื่อเสียง เป็นงานที่ได้รับความยอมรับหรือความนิยมชมชอบ หรือความเชื่อถือศรัทธานะคะ ที่จะเป็นจุดที่จะดึงดูดทำให้ทรัพย์สินเงินทองมันหลั่งไหลเข้ามาได้ก็ลายมือนี้ก็ถือได้ว่าเป็นลายมือของคุณหมอนายแพทย์ที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็จะได้รับการนิยมยกย่องเชื่อถือศรัทธานะคะ จากคนรอบข้างแวดวงในสายงานวิชาชีพ หรือ คนไข้นะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็จะช่วยดึงดูดนะคะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เลื่อนฐานะทางสังคมหรือหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี อันจะเป็นเหตุให้มีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองหรือรายได้นะคะ เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆนะคะสำหรับปลาตะเพียน และนอกจากนี้ในลายมือนี้ก็มี เส้นอุปถัมภ์นะคะ เส้นเทพ คุ้มครอง ดังนั้น ลายมือนี้นะคะเป็นลายมือของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือนะคะ มีบุญเก่าบารมีเก่าคอยหนุนนำตกทุกข์ได้ยากลำบากก็จะมีอะไรเข้ามาฉุดดึงขึ้นไปให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก หรือว่าเปลี่ยนจากหนักกลายเป็นเบาหรือแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุ หรือมรสุมทุกข์ยากลำบากอุปสรรคต่างๆได้นะคะ และเส้นนี้ก็ยังหมายถึงการมีดวงคนอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุนทำให้ชีวิตนั้นมันง่ายขึ้น มันราบรื่นขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ นอกจากจะมีความสะดวกสบายแล้ว ก็ยังมี ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจากการที่มีดวงคนอุปถัมภ์สนับสนุนด้วยนะคะ ค่ะก็ขอสรุปอย่างง่ายๆเลยนะคะว่าจากเคสลายมือ2ฝ่ามือนี้ซึ่งเป็นลายมือที่ดีทั้งคู่นะคะ ก็สรุปได้ว่าในฝ่ามือใครก็ตามนะคะ ที่มีเส้นวาสนายาวชัดสวย นั่นหมายความว่าจะเป็นคนที่มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ ธุรกิจการงานจะมีความยั่งยืนมั่นคงก้าวหน้านะคะ ไปเรื่อยๆ และมีเส้นอาทิตย์ที่ยาวชัดนะคะ หรือสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลอยู่บนเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนางนะคะ ทุกเส้นที่พุ่งขึ้นไปที่นิ้วนางก็คือเส้นอาทิตย์ ใครที่มีเส้นอาทิตย์ชัด ยาว สวยนะคะ หรือสัญลักษณ์ดีๆ บนเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนาง ก็จะส่งผลทำให้มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองมีโชคลาภ มีรายได้ที่ดี มีโอกาสที่จะหาเงินได้คล่อง หรือมีโชคลาภเข้ามาได้อย่างบริบูรณ์พูนผลนะคะ ก็ส่งผลให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนี้ก็จะต้องมีเส้นพุธด้วยนะคะ ซึ่งเส้นพุธเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของการค้าการขายการลงทุนที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การเจรจาติดต่อสื่อสารที่ส่งผลทำให้ได้เงินได้ทองนะคะ พูดเป็นเงินเป็นทองเจรจาติดต่อค้าขายประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ พูดถูกใจคน เป็นคนที่รู้จักในการใช้คำพูด พูดจาดีมีวาทศิลป์ พูดแล้วมีคนเชื่อถือยกย่องศรัทธา หรือว่าการพูดจาจะยิ่งทำให้มีโอกาสที่ดีๆ หรือความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะทำมาค้าขายได้อย่างราบรื่น รุ่งเรืองร่ำรวยนั่นเองนะคะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ได้ที่ ID Line @9Payakon ค่ะ